โอเคทุกคน วันนี้มาอยู่กันในเกม Roblox ก็ไม่ได้มีชื่อว่า Realms of The Multiverse วันนี้ก็ได้ทำการแบบไม่ใช่สิ Realms of the Multiverse ก็ได้ทำการอัปเดตนะทุกคนเป็นอัปเดตฮาโลวีนนะ ที่บอกว่าเอา skin มาใหม่สวยมาก สวยกว่าอัปเดตฮาโลวีนที่แล้วอีกจริงๆแหมมีความอวยเล็กๆ ตัวที่ได้มี skin ใหม่สำหรับ skin ฮาโลวีนนะคือตัวแรกเลยนะ Agatha harkness ทุกคน Sleep Over นี่ ไอฉากที่ฆ่าอลิสอะน่าสงสารอะ ค่ากี่บาทเนี่ยไม่ได้ซื้อเลย โอ้โหสองพันห้า แล้วก็ตัวต่อไปทุกคน Alex russo นี่ชุดฮาโลวีนชุดนางฟ้า แล้วมันมีเป็นชุดแปลงร่างอะสวยมากเหมือนกันนะทุกคนที่เราได้เราโชว์ให้ดูนะอ่ะตัวต่อไปอันนี้ไม่มีนะบอนนี่มีบอนนี่มีบอนนี่เป็น skin ของ Halloween Witch เป็นร่างใส่วิก บอนนี่ก็สวยเนาะชุดฮาโลวีนนะดี
I'm a witch.
โอ้ I'm a bitch <laughs> แล้วก็ของใครอีกอะของโฮป skin เจนนิเฟอร์ นี่ I am a god นะ จีนมีป้าจีนนี่มี แล้วเอาดักโจดักโจมี fairy นี่ ชุด fairy ชุดที่สังหารโดยใช้ขวานปะ <laughs> สับอกร่างดักโจอะ <laughs> สวยนะเธอตอนแรกฉันนึกว่าเบล เบลในดิสนีย์ <laughs> แล้วก็ต่อไปเป็น skin ของ sabrina spellman นี่ รู้สึกเอาจริงป้าในบรรดาฮับเดย์ฮาโลวีนอะ ฉันรู้สึกว่าฉันชอบ skin ซาบีนาสุดละ มันขลังดีนะ ดูดิ สวยอะ แล้วก็ตัวต่อไปเหรอของใครอีกอะมีไม่มีแล้วหมดแล้วนะทุกคน น่าจะหมดแล้วนะ แล้วก็เห็นคร่าวๆเท่านี้ เอาเป็นว่าเราจะมาดูกันว่าอัปเดตเนี่ย ใน map อะมีอะไรใหม่ไหม เออลืมบอก ทุกคน เออแต่ละตัวขายเหมือนกันนะ อย่างซาบีนากับเอออะไรวะ เนี่ยของอเล็กอะ ไอชุดฮาโลวีนอะขายห้าพันเหรียญนะ ของดาโจเท่าไหร่ ดาโจสี่พันอันนี้สองพันห้า ใครอีก
That's the full
อันนี้เท่าไหร่
That's the full Trevor tour.
อ่า skin อ๋อ skin นี้ต้องทำภารกิจปะ skin นี้ไม่ได้ขายแต่ต้องทำภารกิจนะทุกคน มาเราจะพาไปทำภารกิจกันเลย วิธีรับ เอาชุดนี้เอาชุดนี้เอาชุดฮาโลวีน ดูซิว่าใน map มีอะไร อุ้ยใน map เขาปรับฟักทองเต็มเลยอะ นี่ฮาโลวีนเวอร์ฮาโลวีนไหมล่ะ เออฟักทองเต็มบ้านเต็มเมืองขนาดนี้ฮาโลวีนไหมล่ะ นี่ทุกคนให้ทุกคนวิ่งมาใช่ไหมเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปอันนั้นเนาะแล้วเอาจุดรวมเป็นตรงศาลาแล้วกันนะ วาวาไปวาวาไป ลิ้นพันเวอร์วันนี้ <laughs> วาไปวาไป นี่ทุกคน ให้ทุกคนมาตรงนี้ว้าย Town Square Square อะไรอะ่ะ ก็อ่านไม่ค่อยออกเนาะถ้าอ่านผิดก็ sorry อุ้ยนี่ไงตรงนี้มีร้านอะไรไม่รู้นี่ ร้านอะไรอะ่ะไหนแม่ค้าไม่เห็นแม่ค้าเลย อ๋อ face paint paint หน้าเหรอ อ่าอุ้ยตรงนี้เป็นซุ้มฮาโลวีนอุ้ยตอนนี้ป้ามันเป็นซุ้มฮาโลวีนด้วย แล้วก็มีสิ่งที่พิเศษอย่างหนึ่งทุกคนนะ ก็คือ quest ที่ว่าวิธีรับชุดของอะไรเจนนิเฟอร์ให้ทุกคนวิ่งมาเลย วิ่งมาเนี่ย วิ่งตามทางนี้มา ทางร้านของอะไรเนี่ย ร้านแต่งตัววิ่งตรงมาเลยนะ เห็นปะทุกคนจะเห็นเจนนิเฟอร์ ยืนหน้าบ้านนี่บ้านนี้แหละที่เราต้องทำ quest คือเราต้องคุยกับมันทุกคน แล้วก็มันจะมีให้กดอะไรใช่ปะ skip skip แล้วมันก็จะได้เลยเข้าไปเลย นี่นี่
Oh, you actually showed up? Cute.
นี่กดอันนี้นะ
What you're walking. Something fun. Sure, if you don't mind surprising.
skip แล้วก็อันนี้
All right, break. And if you
อ้าว อ๋อ เออ ใช่ใช่อันนี้เราอยู่ อันนี้เราอยู่ใน private server นะ จะบอกว่า quest อะไม่สามารถทำใน private server ได้ ทำได้เฉพาะเซิร์ฟรวมเท่านั้นนะทุกคน โอเค ก็จบไปแล้วนะสำหรับการอัปเดตฮาโลวีนรอบนี้ ทุกคนคิดว่ามีอะไรที่ทุกคนชอบและดีไหมสำหรับเราเราชอบชุดซาบีน่าสุดละ โอเค คลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับ Realms of The Multiverse บ๊ายบายมั่วมั่วเฮ้ย